สำหรับคุณที่ยิง ad Facebook นะครับ เพื่อทำให้คุณเนี่ยยิง ad ได้ดีขึ้น คุณอาจจะต้องเข้าใจข้อมูลตัวนี้ครับ ความถี่หรือ frequency เพื่อให้คุณรู้ว่า ad ของคุณเนี่ยไปแสดงซ้ำในคนคนเดิมมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าถ้า ad ของคุณไปแสดงซ้ำคนเดิมๆมากๆเนี่ยโอกาสที่ค่าโฆษณาของคุณแพงขึ้นก็มีโอกาสสูงครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องความถี่หรือ frequency และแนวทางแก้ไขในกรณีที่คุณพบว่า ad ของคุณไปแสดงซ้ำบ่อยมากขึ้นนะครับ เพื่อจะช่วยทำให้ค่าโฆษณา Facebook ของคุณถูกลงครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมศาสตร์ smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งเลยนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยิง ad Facebook ทุกวันครับ และข้อมูลที่ผมดูเป็นประจำก็คือไอ้เจ้าความถี่หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า frequency ครับ เพื่อที่จะดูว่า ad ของผมเนี่ยไปแสดงซ้ำในคนเดิมๆมากน้อยขนาดไหน ข้อไม่ดีของการไปโฆษณาของเราไปแสดงซ้ำบ่อยๆ ก็คือมันจะทำให้ค่าโฆษณาแพงมากขึ้นครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังความถี่ แล้วก็วิธีแนวทางในการแก้ไขนะครับเพื่อจะช่วยให้คุณสามารถจะปรับแต่งโฆษณา Facebook ของคุณได้ดีมากขึ้น เรามาเริ่มกันเลยครับ ผมขอเริ่มวิดีโอแบบนี้นะครับ เรามาเข้าใจกันก่อนว่าเจ้าความถี่หรือ frequency เนี่ยหมายความว่ายังไง ความถี่ก็คือค่าเฉลี่ยของจำนวนครั้งที่โฆษณาไปแสดงให้กับคนเห็นโฆษณาของเรานะครับ ว่าคนหนึ่งคนเนี่ยจะเห็นโฆษณาของเราเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณกี่ครั้ง ตลอดอายุการยิงโฆษณาของคุณ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เช่นความถี่หรือ frequency เท่ากับ 2 ก็หมายความว่าค่าเฉลี่ยของจำนวนครั้งที่คนเห็นโฆษณาของเราประมาณ 2 ครั้งต่อ 1 คนนะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยความถี่จะออกมาเป็นจุดทศนิยมครับ ยกตัวอย่างเช่น ความถี่เท่ากับ 1.5 ก็หมายความว่าค่าเฉลี่ยในที่โฆษณาคุณไปแสดงให้คนเห็นเนี่ยอยู่ประมาณ 1.5 ครั้ง บางคนอาจจะเห็น 5 ครั้ง บางคนอาจจะเห็น 3 ครั้ง บางคนอาจจะเห็น 1 ครั้ง แต่ Facebook เฉลี่ยออกมาแล้วอยู่แถวๆ 1.5 ครั้ง ก็ความถี่ก็เลยเท่ากับ 1.5 คราวนี้โฆษณาของคุณไปแสดงซ้ำมากๆ หรือความถี่สูงๆ ยกตัวอย่างเช่น ความถี่ 2 3 หรือ 4 หรือ 5 เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น โฆษณาแสดงซ้ำมากๆ ก็หมายความว่าคนก็เห็นโฆษณาของคุณคนเดิมๆนะครับ เห็นโฆษณาของคุณบ่อยมากขึ้น เขาก็เริ่มตื่นเต้นน้อยลง เขาเริ่มจะไม่อยากจะมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมน้อยลง การกด inbox ส่งข้อความมาหาคุณน้อยลง หรือแม้กระทั่งเขากดรายงานไปที่ Facebook ด้วยซ้ำว่าโฆษณาของคุณเริ่มสร้างความรำคาญให้กับเขา ทั้งหมดนี้เป็นตัวชี้วัดบอก Facebook ว่าประสิทธิภาพการทำโฆษณาของคุณต่ำลง คุณอย่าลืมนะครับว่าการทำโฆษณา Facebook เป็นระบบประมูลโฆษณาของคุณแสดงสู้กับโฆษณาของคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นถ้าประสิทธิภาพของคุณต่ำลง คุณก็ต้องใช้เงินมากขึ้นในการอัดโฆษณาให้คนเห็น ซึ่งนั่นหมายความว่า Facebook จะคิดค่าโฆษณาของคุณสูงมากขึ้นครับคำถามต่อไปคือแล้วความถี่ค่าของมันควรจะอยู่ประมาณไหนถึงจะเหมาะสม จากที่ผมไปศึกษาจากบทความต่างๆของผู้เชี่ยวชาญ Facebook Ads นะครับไปอ่านบทความของฝรั่งเนี่ยผมสรุปว่าความถี่เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 1.5 ถึง 2.5 อะไรประมาณนี้นะครับเป็นช่วงนะครับค่าความถี่หรือ frequency ก็หมายความว่าถ้าโฆษณาของคุณมีความถี่ เช่น 3 หรือ 4 คือเกิน 2.5 นะโฆษณาของคุณเขาเรียกว่ามันเหนื่อยแล้ว คนในวงการเรียกว่า fatigue ก็หมายความว่าโฆษณาของคุณเนี่ยไปแสดงซ้ำมากเกินไป ผมขอมาแทรกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูวิธีดูความถี่บนหน้าจอโฆษณา Facebook ดูอย่างไรนะครับ มาดูที่แคมเปญโฆษณาของคุณเลยนะครับ นี่เป็นหน้าจอของแคมเปญโฆษณาตัวจัดการโฆษณานะครับ ถ้าคุณเข้ามาคุณใช้คอมพิวเตอร์นะครับ คุณจะมีพอเข้ามาในตัวจัดการโฆษณา มันจะมีคอลัมน์ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นปกติจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คราวนี้เราจะเพิ่มคอลัมน์ที่เรียกว่าความถี่เข้าไป เพื่อคุณจะได้ดูว่าแคมเปญโฆษณาของคุณหรือตัวโฆษณาของคุณมีความถี่เท่าไหร่นะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ ให้คุณมาที่ตรงนี้ฮะ ตรงคอลัมน์ปกติมันจะเป็นประสิทธิภาพตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณคลิกมาที่ตรงนี้ตรงคอลัมน์นะครับ แล้วลงมาเลือกข้างล่างที่เขียนว่ากำหนดคอลัมน์เองครับ พอคุณเลือกกำหนดคอลัมน์เองเนี่ยมันมีหลายวิธีคุณอาจจะ พิมพ์คำว่าความถี่เข้าไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าตะกี้ผมเห็นความถี่มันอยู่ตรงนี้แล้วคุณก็เลือกความถี่เลย เพื่อจะ add ข้อมูลตัวนี้เข้าไปในคอลัมน์พอคุณเลือกความถี่แล้วเนี่ย ข้อมูลความถี่จะมาอยู่ด้านล่าง ถ้าคุณอยากดูง่ายๆหน่อยคุณเอาเมาส์คลิกค้างไว้ แล้วคุณเลื่อนขึ้นมาหน้าๆหน่อย ปกติผมเอาไว้หลัง impression แบบนี้สมมตินะครับ แล้วผมก็กดใช้ได้เลย คราวนี้ข้อมูลความถี่ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วนะฮะ เข้าถึง impression แล้วก็ความถี่ เช่นแคมเปญนี้มีความถี่ 1.32 สมมติผมอาจจะ back ไปโฆษณานี้ run ได้ไม่นาน ผมอาจจะเข้าไปถ้าคุณเคยดูวิธีที่ผมสอนเนี่ยผมจะให้ยิงโฆษณาหลาย ๆ แคมเปญเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นเลยว่าแต่ละ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยความถี่เป็นเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเข้าไปดูในตัวโฆษณาก็พอเห็น นะครับว่าโฆษณาถ้าคุณมีหลายโฆษณามันก็จะเห็นมีความถี่เท่าไหร่นะครับ นี่เป็นวิธีเพิ่มข้อมูลความถี่เข้าไปในหน้าตัวจัดการโฆษณาของคุณนะครับ เพื่อจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวคุณลองไปฟังต่อที่ผมเล่านะครับว่าความถี่เนี่ยมีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ วิธีแก้ไข ถ้าโฆษณาของคุณเริ่มเหนื่อยหรือมีความถี่สูงๆนะครับเพื่อช่วยให้โฆษณาของคุณเนี่ยยังรันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยผมเข้าไปอ่านบทความของ Facebook เนี่ยเขาแนะนำวิธีการแก้ไข 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเขาแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเพิ่ม ad ตัวใหม่หรือเพิ่มโฆษณาตัวใหม่เข้าไปในแคมเปญเดิมเลยครับ โดยที่ให้คุณสร้าง ad ที่มีภาพที่แตกต่างจาก ad ตัวเก่า แล้วก็คอนเทนต์ที่แตกต่างเลย add เข้าไปในชุดโฆษณาตัวนั้นเลยนะครับ เพิ่ม ad เข้าไปเพื่อเป็นการทดสอบ ad ตัวใหม่ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องปิด ad ตัวเก่าที่มีความถี่สูงนะครับ โฆษณาจะเข้าไประบบโฆษณาเขาจะ optimize ส่งโฆษณาเองครับ แล้วก็เรื่องที่ 2 ที่ Facebook แนะนำไว้ในเว็บไซต์ของเขานะครับ ให้คุณขยายกลุ่มเป้าหมายให้มันใหญ่มากขึ้นครับ เวลาคุณยิงโฆษณาคุณมีกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วใช่ไหมครับ Facebook แนะนำว่าให้คุณเนี่ยขยายกลุ่มเป้าหมายตัวนั้น ให้มันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการขยายคนซึ่งจะช่วยให้ Facebook เนี่ยสามารถจะส่งโฆษณาของคุณไปหาคนใหม่ๆ มากขึ้น เพื่อลดการซ้ำโฆษณาในกลุ่มคนกลุ่มเดิมครับ วิธีแก้ไขข้อที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นของแถมนะครับ เป็นคำแนะนำจากผมเอง ถ้าให้คุณทำโฆษณารูปแบบอื่นๆ เสริมเข้าไปด้วยครับ นี่เป็นคำแนะนำของผมเองจากประสบการณ์บางครั้งเนี่ย เมื่อผมพบว่าแคมเปญโฆษณาของผมเนี่ยความถี่มันสูงๆแล้วเนี่ย ผมอาจจะลดเงินโฆษณาในแคมเปญนั้นลงใน Facebook นะครับ แล้วผมเอาเงินโฆษณานั้นนะไปยิง ad รูปแบบอื่น อาจจะเป็นโฆษณา Facebook แต่ยังจากยิงแบบข้อความมายิงแบบการมีส่วนร่วมแทน หรือไปยิงการเขาเรียกการเข้าถึงหรือ reach แทนนะครับ ควบคู่กับโฆษณาข้อความของผม หรือบางครั้งเนี่ยถ้าโฆษณาตัวนั้นเนี่ยมันเหมาะที่จะทำ Google Search ผมอาจจะทำโฆษณา Google Search เสริมควบคู่กันไปด้วย เพื่อจะเพิ่มโอกาสให้โฆษณาของเราไปแสดงใน Target ใหม่ๆ ซึ่งไม่ใช่ Target ที่เราเลือกอยู่ใน Facebook นี่ก็เป็นวิธีที่ช่วยแก้ปัญหาให้ความถี่ที่เกิดขึ้นมันต่ำลงครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผมมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ตรงไหนช่วยได้เราก็ช่วยๆแบ่งข้อมูลกันครับ ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงปลอดจากโควิดครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ